สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ครูฝ้ายจะมาสอนการบ้านวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะคะ อ้าวเรามาอ่านโจทย์ข้อแรกกันเลยค่ะ เติมตัวเลขเท่ากับภาพ อ้าวเด็กๆมานับกระต่ายสิคะ กระต่ายมีกี่ตัว หนึ่ง สอง มีสองตัวเท่ากับเลข สอง นะคะอ้าวเรามาเติมเลขสองในช่องว่างกันเลย จิ้มโค้งขึ้นลากลงลากถอยหลัง จิ้มเด็กๆมาเขียนตามครูฝ้ายเลยนะคะ อ่าเติมเลขสองแล้วเสร็จแล้วเด็กๆมาดูสิคะปูมีกี่ตัวมาช่วยครูฝ้ายนับหน่อย หนึ่ง สอง สาม มีกี่ตัวคะ มีสามตัวเท่ากับเลขสาม อ้าวเรามานับกันอีกครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สามเท่ากับเลขสามอ่าเลขสามจิ้มโค้งเข้ามา ถอยออกไปโค้งเข้าแบบนี้เลยนะคะ เด็กๆเขียนตามครูฝ้ายได้เลยนะคะ อ่าเติมเลขสามเสร็จแล้ว อ่าเด็กๆเขียนเสร็จหรือยังคะถ้าเสร็จแล้วมาดู ข้อต่อไปเลยเอ๊เด็กๆตรงนี้เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายอะไรคะ เก่งมากค่ะ เครื่องหมายวงกลม เขาให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบตัวเลขเท่ากับภาพ วงกลม ล้อมรอบตัวเลขเท่ากับภาพ เด็กๆมาดูสิคะอันนี้ภาพอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะภาพปลา มานับสิคะปลามีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่ตัว เด็กๆมาดูซิอันไหนเลขสี่คะ อันไหนเลขสี่คะ อันนี้เลขอะไรคะเลขสอง เลขสามเลขสี่ อันไหนคือเลขสี่นะเด็กๆเจอหรือยังคะ เจอแล้วมาวงกลมกันเลยนะคะ อ่าอันนี้ใช่ไหมคะ วงกลม เด็กๆวงเสร็จหรือยังคะถ้าเสร็จแล้ว มาดูโจทย์ข้อต่อไปเลยค่ะ อ่า โยงเส้นจับคู่ คำอ่านไปหาตัวพยัญชนะ โยงเส้นจับคู่คำอ่านไปหาตัวพยัญชนะ อ้าว เรามาดูตัวพยัญชนะข้างหลังมีตัวอะไรบ้างคะ สอเสือ วอแหวน สอศาลา อ้าวมาอ่านตามครูฝ้ายเลยนะ วอแหวน เอ๊เด็กๆดูสิ ตัวพยัญชนะวอแหวนอยู่ตรงไหนคะ เจอแล้วเด็กๆโยงเส้นเลยนะคะ โยงไปหาวอแหวนเลย มาอ่านข้อต่อไปเลยนะคะ สอศาลา สอศาลา มาดูซิสอศาลาอยู่ตรงไหนเอ่ย อ่าครูฝ้ายเจอแล้วโยงเส้นไปเลยนะคะ ต่อไปสอเสือ สอเสือ อ่าสอเสืออยู่ตรงไหนคะเด็กๆ เจอแล้วลากเส้นไปเลยนะคะ อ่าเด็กๆทำเสร็จหรือยังคะ ถ้าทำเสร็จแล้วเปิดหน้าต่อไปได้เลยค่ะ อ่าเด็กๆมาพบกับการบ้านหน้าต่อไปเลยนะคะ อ้าวมาดูโจทย์เลยนะคะเด็กๆค่ะ เขาให้เด็กๆระบายสีภาพโรงเรียน เด็กๆมาดูซิอันไหนคือภาพโรงเรียนนะคะ อันนี้ภาพอะไรคะ โรงเรียน แล้วอันนี้ภาพอะไรคะ ภาพวัดนะคะ อันไหนคือโรงเรียนคะ เจอแล้วเด็กๆระบายสีเลยนะคะ อ้าวมาระบายสีพร้อมๆกับครูฝ้ายเลยนะคะ Color เลยนะคะ up down up down up down แบบนี้เลยนะคะ อ่าระบายสีเลยนะคะ เด็กๆเสร็จหรือยังคะ เสร็จหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วไปหน้าไปข้อต่อไปเลยนะคะ อ้าว ขีดถูก ข้อที่จับคู่ถูก กากบาท ข้อที่จับคู่ผิดในช่องสี่เหลี่ยม นะคะ อ่าเด็กๆมาดูซิ ในวงกลมนี้ ภาพยักษ์ กับตัวพยัญชนะยอยักษ์ ถูกไหมคะ ถูกหรือผิดคะ อ่าเด็กๆเก่งมากค่ะ ถูกนะคะ ถูกเราต้องทำเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายถูก อ่าจิ้ม ลากลง ลากขึ้น แบบนี้เลยนะคะ อ่ามาดูใน วงกลมต่อไปนะคะ อ่าภาพเรือกับตัวพยัญชนะรอเรือถูกไหมคะ เด็กๆถูกไหมคะ อ่าถ้าถูกเราต้องใส่เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายถูก จิ้มลากลงเตะขึ้นไปเลยนะคะ ต่อไป อ่าดู วงกลมต่อไปภาพ ภาพลิงกับสอเสือ ภาพลิงกับตัวพยัญชนะสอเสือถูกไหมคะ ถูกไหมคะเด็กๆ อ่าไม่ถูก ไม่ถูกเราต้องใส่เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายกากบาทนะคะ อ่าจิ้มลากลง จิ้มลากขึ้นไปให้เส้นตัดกันแบบนี้เลยนะคะ เด็กๆทำเสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วมาดูข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อต่อไปให้เด็กๆลากตัวอักษร ลากตัวอักษรอ่ามาดูตัวแรกเลย ลากแล้วก็ระบายสีรูปภาพ นะคะ อ่ามาดูตัว P อ่าจิ้มตรงสีดำเลยนะคะ ลากลงมา จิ้มโค้ง ลากมาหากันแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วระบายสี P พริก หมู ระบายสีหมูด้วยนะคะ แบบนี้เลย อ้าว ตัวต่อไป ตัวอะไรคะ Q Q อ่า เรามาเขียนตัว Q กันเลยนะคะ จิ้มตรงสีดำ ลากมาเป็นวงกลมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จิ้มตรงเลขสองลากลง Q Queen พระราชินี แล้วก็มาระบายสีเลยนะคะ ระบายสีรูป รูปภาพ แล้วก็ตัวอักษร Q นะคะ อ่า มาดู ตัวอักษรต่อไป ตัว R อ่า มาเขียนตัว R เลยนะคะ จิ้ม ลากลง จิ้มโค้งเข้ามา แล้วก็ ลากลงแบบนี้เลยนะคะ R ลิงแหวน เรามาระบายสีแหวน แล้วก็ตัวอักษร R เลยนะคะ อ่า เด็กๆทำเสร็จหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วอย่าลืมส่งการบ้านครูฝ้ายด้วยนะคะ บ๊ายบาย